てだりくらくらり。やらない。何もかもが新しい世界に来ちゃったぜ。たくさんのドキドキ乗り越え踏み越えいく。やらない。やらないかやらないかやらやらかいかいこの想いは止められない。もっともっとチクパワーキラリンちょっと危険な感じ。やらない。
โอ้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเอาชื่อมาก่อน สองศูนย์นะสำหรับวันนี้นะ อ่ะ ก็เดี๋ยวเราแรนดอมเอาผู้โชคดีนะคะสำหรับผู้ที่ทายว่าแบ็กบีนนะ จะได้นะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เมื่อกี้ก๊อป
อยู่ไหนเนี่ยเอ้ายังไม่ได้ส่งรายชื่อมา
ก๊อป ก๊อปก๊อปแล้วมันหาย
เอ้า
คนแรกหาย อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ส่งมาส่งมาส่งมา
มันยังไม่ได้เน่เลยอะ ยังไม่ได้ใส่เอ่อตัวอะไรอะ ตัวเลขตัวเลข เดี๋ยวขอเวลาใส่ตัวเลขแป๊บหนึ่งนะ ชื่อโอ้ยบานเลย ไม่ได้ใส่ตัวเลขเลยอะเฮ้ย ไอไอเมาส์ราคาล้านหนึ่งนี่แย่มากนะคะ
ส่งเขาหน้าวอร์มเลยก็ได้มั้ง
หืม
ส่งเขาหน้าวอลเลยก็ได้มั้ง
หน้าวอใคร
เออในนั้นก็ได้ในนั้นก็ได้
Pants, shirt, you can take it off. Panties, bra, you can take it off. Red bottom heels, you can take them. Wait, wait, leave them on, cause I like my women tall. You, you got it hot, mama, you're hotter than the sun. I, I wanna put them Close up your body like a banana. The only reason I dress you in that designer is to get you out that Dolce and
ลำบากนะ เนี่ย
แมนนวล
Gabbana. I throw this money up, she watch it all fall. Keep that thing up. Anything you want, and baby, you can have that all.
เมาส์ไม่ค่อย ดี
Starting with my last name, now they call you Miss McCall.
โอ้เยอะอ่ะ
เออ
กี่คน
ไม่รู้อะยังไม่ได้ใส่ตัวเลขไม่รู้ น่าจะประมาณสี่สิบห้าคนนะ
ใช้ตรงนี้ดิ
มันไม่ถนัดเลยอะ เลื่อนให้หน่อย
โอ้ถ้าจะลำบากขนาดนั้นนะ
เดี๋ยวรอสักพักแล้วกัน
Come on เร็ว อ้าเมื่อยมากเลย
มีอะไรจะคุยกับเพื่อนก่อนไหม
ไม่มี ไม่รู้คุยอะไร ดูแชทได้วะ วันนี้มี ELG Talk ไหมครับ
ไม่มีนะครับ
ไม่น่ามีนะครับ
เพราะว่าวันนี้เรามา stream เกรียนนะ นานมาก วันนี้เราต้องไป
มีคนโยน random dot org ให้เราเรียบร้อยเลย ไม่ต้องพิมพ์
ดีมาก <laughs> ดีมากเลยอะช่วยกันทำมาหารับประทานนะ อย่างนี้เรารักตาย
อ่ะฮะ
สี่สิบ
สี่สิบแปดคน
แปดคน
ส่งดิ
ส่งไปแล้ว ให้ส่งตรงไหนอะ
นั่นแหละ ช่างเหอะ คอนโทรลบวก จะได้เห็นชัดๆหน่อย
อืม อ่ะ
โอเค
มา
ทั้งหมดสี่สิบ
นี่นะลายก๊อตไลท์นะคะ
สี่สิบแปดคน
อันนี้ลายนุบส์ อันนี้นูบคนเดียวแต่ถ้านูบเป็นหมู่คณะจะเติม
สรุปแล้ว
S
ก็เดี๋ยวมันจะ limited ตรงที่มันจะมีสกรีน ELG ข้างหลังด้วยใช่ไหมนะครับ แต่อาจจะต้องรอรุ่นนั้นกันแป๊บหนึ่งนะ
อันนี้
เพราะว่ารู้สึกเหมือนเขาจะทำเหมือนเขาจะสกรีนไม่ทันหรือว่ายังไงเนี่ยผมไม่แน่ใจ
เออ เพราะว่าความต้องการเราค่อนข้างไวนะแล้วพี่เขาก็ทำด้วยใจไง
อืม
มันเลยไม่ทัน
ครับ
<laughs> ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวรอ limited โคตรๆทีหลัง
โอเค
นุบ
มีทั้งหมด สี่สิบแปด คนนะ เดี๋ยวจะ random กี่ครั้ง ครั้งเดียวจบเลยไหม
เฮ้ย วันนี้วันที่รอบที่สิบสี่ใช่ไหมอ่ะห้าครั้ง
ห้าอีกแล้วเหรอเลขห้าอ่ะ
เออเลขห้าน่าเบื่อปะเอาเลขอื่นไหม
ไม่รู้ดิ เลขอะไร เลขสี่ก็ได้
เลขสี่ได้เลย เอาสี่ครั้งนะ
อ่ะ สี่สิบแปด คนนะครับ กับการ random สี่ครั้งนะครับ generate ครั้งแรกครับ
อืม สามสิบห้า
สามสิบห้า ครับ สามสิบห้า นี่ก็จะเป็นคุณ คุณอะไรปะ
สลาวุธ
สลาวุธ
นะ
ชมเชิด
อ่า น่าจะชมเชิดนะ
ใช่ไหม
อ่าใช่
ครับ ครั้งที่สองครับ
สามสิบแปด
สามสิบแปดครับ
เดี๋ยวเบิ้ลดูชื่อให้
Black Horn
อ่า
รัฐ
รัฐเชเหรอ
รัชเชป่ะ
รัฐชาย
ไม่รู้เหมือนกันครับ แต่ยังไม่ได้ครับ ครั้งที่สาม
ครั้งที่สาม
เฮ้ย มันหมุนนานวะ
สิบสิบ
เบอร์สิบ เป็นคุณเนเวอร์ดาร์ค คอม
คอมไซ
ไซผมนึก
คอมมาจาก com science เปล่า
ไม่แน่ใจ
แบบว่าเรียนคณะคอมพิวเตอร์วิทยาศาสตร์อะไรอย่างเงี้ย
คอมพิวเตอร์วิทยาศาสตร์
เขาเรียก com sci com sci
ก็เอาคอมพิวเตอร์ไปใส่หลอดทดลอง แล้วเขย่า
นะ แล้วก็ตีเฮ้ย
ใช่ไหม
มาเหลืออีกสองที
ครั้งสุดท้ายแล้วไม่ใช่เหรอ ก็สี่ไง
เอาเหรอสี่แล้วเหรอ
เออเนี่ยสามแล้ว นะครั้งสุดท้ายครับ การ generate ครั้งสุดท้ายครับ
เออ
ออกมาเป็น number
โอ
ยี่สิบหกครั้บ
หมอนโหด
ยี่สิบหกคุณหมอนโหดโคตรดำอะ ชื่อใช้ได้นะ
ชื่อโหดว่ะ
คุณหมอนโหดโคตรดราม่านะครับ ก็เป็นผู้รับผู้ที่โชคดีได้รับเสื้อ Tomodachi T-Shirt ซีรีส์ MOBA Set Edition ตัวที่ สิบสี่ ของเรานะครับ ยังไงอย่าลืมติดต่อชื่อท่านมาด้วยนะครับ ในหน้าแฟนเพจ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช อี แอล จี นั่นเองนะครับแหม
จ้ะ เอลจีตูตีม
ตูทีมนะ แล้วก็มาเขียนใน เอ่อ inbox
อืมรู้สึกว่า
นะว่าชื่ออะไร
อ่า
ที่อยู่ที่ไหนนะครับส่งของไปได้ที่ไหน
อืม
แล้วก็เอ่อ
ชื่อจริงนะไม่ใช่ชื่อเล่นนะ
อ่า ครับแล้วก็ไซส์เสื้อไซส์อะไร
เออถ้าบอกมาด้วยก็จะดีจะได้หาไซส์ให้มันถูกถูกคน
เออ ครับ
นะก็เข้ามาเลยนะ Facebook นี้นะ
ครับ
ก็รับเสื้อไปสำหรับคุณหมอนโหดโคตรดราม่า
โคตรดราม่าเออ ชื่อเขาเท่มากเลยหมอนโหดโคตรดราม่า
อย่าลืม ก็รับเสื้อยืดจาก Tomodachi T-Shirt รุ่น Mobile Edition ไปเลยนะคะในวันนี้อ่ะยังไงวันนี้เราสองคนนะ
ครับผม
หมีคอนโซล
แม่หมีเปลี่ยนไปนะ
หมีหน้าตาดีนะเนี่ย
อืม นะครับ แล้วก็ผมนะที่บอยครับ ยังไงก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อน
นะ
แล้วไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กับวันสุดท้ายของ League of Legends Pro League Tournament by Razer ครั้งที่สองนั่นเองครับ
การแข่งขัน
ยังไงวันนี้ไว้เจอกันครับ
ยังไงวันนี้บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
やらないか。やらないか。やらないか。ゆらりゆらり揺れている男心ピンチ、かなりかなりやばいのさ、助けてだりくらくらり。やらない。何もかもが新しい世界に来ちゃったぜ。拡散のドキドキ乗り越え踏み越えいく。やらない。やらないかやらないかやらやらかいかいこの想いは止められない。もっともっとチックパワーキラリンちょっと危険な感じ。やらない。